ที่จริงอ่ะมันมีคลิปแม่ลีน่าแต่มันแบบแม่ลีน่าพูดแบบว่าไอ้เหี้ยอะไรด้วยอ่ะมันออกอากาศได้ด้วยเหรอ ผมก็เลยแคปมาเป็นแบบ เป็นแบบภาพนิ่งอ่ะ แคปมาเป็นแบบภาพนิ่ง แล้วก็เดี๋ยวเล่าแทนนะฮะ
ประชาชนบอกว่าขอขึ้นเงินเดือนแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายจะดีกว่า
คือ ขึ้นเงินเดือนลดค่าใช้จ่ายใครจะขึ้นให้มึงภาคเอกชนก็จะตายห่าอยู่แล้วนะฮะตกลงแม่ลีน่ายังไม่ได้ออกอากาศนะครับ แม่ลีน่าด่ากูแน่เพราะแม่ลีน่าส่งข่าวมาให้กับมือนะฮะ <laughs> แม่ลีน่า บอกว่า ช่วยกรุณาอ่านข่าวให้หน่อยแต่ประชาชนก็ยังอยากที่จะแบบให้พูดแต่บ้านแต่เมืองเนี่ยเนี่ยเนี่ยภาพของแม่ลีน่า แม่ลีน่าจังนะฮะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นภาพอะไรตีนถีบเลยนะฮะ ลีน่าจังตีนถีบเลย คุณแม่ลีน่านะฮะ แบบยกมือด่าเลย แล้ว ฉันจะว่ายังไงดี คุณแม่เนี่ยด่าเขมรแรงมากแต่ฉันเปิดออกอากาศไม่ได้เพราะว่าคุณแม่ด่าว่าไอ้เหี้ย แม่พูดแบบนี้ฉันออกอากาศไม่ได้จริงๆแม่บอกไอ้สัตว์ ฉันบอกไม่ได้จริงๆแม่ด่ากราดเลยแล้วแม่ก็ถีบด้วยแล้วแม่ก็บอกไอ้จุดจุดจุดไอ้จุดจุดจุดไอ้จุดจุดจุดตลอดเวลาแล้วกูจะพูดไอ้เหี้ยสัตว์ออกอากาศได้ยังไง พูดไปแล้วเหรอ พูดไปแล้วเหรอ คือแม่แรงอ่ะ แม่ลงพื้นที่บ้านหนองจานให้กำลังใจทหารแนวหน้านัดท้าเจอกำนันลีนะฮะแม่ไปแบบโอ้โหแม่ไปหลายรอบนะแม่ไปหลายรอบนะฮะหลังเหตุการณ์เผชิญหน้าระหว่างไทยกับกัมพูชาเมื่อสี่กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏภาพคลิปเหตุการณ์ทหารไทยถูกกัมพูชาเบียดแล้วก็ผลักดันจนล้มสร้างความไม่พอใจให้กับสังคมนะฮะล่าสุดคุณแม่ลีน่าจังนะครับใส่ชุดขาวไปเลย แม่ลีน่าจังเดินทางไปที่บ้านหนองจานเพื่อให้กำลังใจพี่น้องทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ในแนวชายแดนรวมทั้งแสดงความห่วงใยต่อพี่น้องประชาชนที่อยู่ในละแวกนั้นถึงความขัดแย้งต่างๆโดยทันทีที่มาถึงลีน่าจังก็กล่าวได้น้ำเสียงแบบน้ำเสียงแข็งกร้าวแสดงความโกรธเกรี้ยวกราดต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและคุณแม่ก็ประกาศท้าทายไปถึงไอ้กำนันเล ชาวกัมพูชา ไอ้ทั้งหมดเนี่ย <laughs> นี่ คือแม่พูดประมาณนี้ มีเซ็นเซอร์มีเซ็นเซอร์เองแม่ลีน่าจังบอกว่าการกระทำแบบเนี้ย เป็นสิ่งที่ไทยยอมไม่ได้ ถ้าแน่จริงมาเจอกันเลย ที่ถนนสีเพนฉันพร้อมจะสู้ปกป้องศักดิ์ศรีทหารไทย และก็แผ่นดินไทย คนดูก็เฮ้ สนับสนุน บรรดาประชาชนที่ทราบข่าวการมาของคุณแม่ก็ต่างพากันมาให้กำลังใจหลายคนถือโอกาสขอถ่ายรูปด้วยบรรยากาศคึกคัก คึกคักมากคุณแม่ได้แสงเต็มที่นี่ถีบแม่งเลยคุณแม่บอกนะฮะ คุณแม่ถีบเลยแม้ว่าสถานการณ์นะครับก็ยังคง แบบว่าตรึงตรึงกำลังเข้มอยู่นะฮะ คุณแม่ลงไป ผมว่า ดี เพราะไม่มีใครที่สามารถจะปะทะ กับเหมนได้เท่าแม่ แม่ไม่กลัวตายนะครับแม่บอกฉันเนี่ย จริงๆแล้วคุณแม่ลีน่าจังตัวจริงเขาไม่ได้เป็นคนแบบนี้นะเขาไม่ได้เป็นคนแบบนี้นะตัวจริงเขาก็เรียบร้อยน่ารักฉันสัมภาษณ์คุณแม่บ่อยรู้จักกันนานมากแต่เวลาคุณแม่ไปปะทะเนี่ย โอ้โห ฉันจะกลัวคุณแม่แบบหัวใจวาย เพราะคุณแม่แบบ เอาไอ้ไอ้ตรงที่ถีบขามาซิมึงดูแม่อ้วนๆนะแม่อ้วนๆตัวเล็กๆนะมึงดูเวลาถีบนะยอดหน้าเลยนะ มึงดูนะ แม่แม่ลีน่าจังถีบยอดหน้าเลยนะมึงเห็นแม่เตี้ยๆบางคนบอกแม่เตี้ยๆอ้วนๆนะฮะแม่จะไปถีบอะไรกับเขาได้ ถ้าอีมาลีมากูว่าเขายอดหน้าเลยนะ
เอาเอาเสียงแม่ลีน่าจัง
นี่ พวกมึง มึงไอ้ มึงทำกับประเทศไทยแบบนี้ กูทนไม่ได้ มึงโดนกู <laughs> คุณแม่เขาอย่างนี้จริงๆ ก็คุณแม่เขาแบบเขาเต็มที่อ่ะ เขาเต็มที่แบบเต็มที่แบบสุดๆอ่ะ เราก็ต้องให้คุณแม่เต็มที่แบบสุดๆจริงป่ะ จริงๆไหม ทุกคนชอบคุณแม่ลงไปหรือเปล่าล่ะคุณแม่ลงบ่อยนะคุณแม่ไม่ใช่แค่ลงแค่ตอนนี้นะ ก่อนหน้านี้คุณแม่ก็ไปด่าฮุนเซนไปด่าอีนางมาลีไปด่าฮุนมันเน็ตนะฮะ ตรงแบบ เขาเรียกว่าตรงชายแดนเลยอะ ตรงชายแดนเลย มาขำอะไรนี่รายการข่าว เดี๋ยวกูดีดแต้หูให้ขำอะไรนะฮะไม่ต้องขำ คือไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะพูดถึงเรื่องของน้องเหมน คือ เราอ่านข่าวเนี่ยเราก็รู้เลยนะครับว่าทางนั้นเนี่ยเขาปล่อย fake news ใส่เราบ่อยมาก หลายๆอย่างที่เขาทำเนี่ย เขาการข่าวเก่งมากจริงๆเรื่องของการโกหกปิ้นป้อนกันล่อนและ และอะไร นะฮะ พูดออกไหมพูดพูดออกอากาศไม่ได้ใช่ไหมตอแหลอะ พูดออกอากาศได้ไหม พูดได้ไหม ออนไลน์ก็พูดไปเลยใช่ไหมหรือยังไง ที่ไม่อยากพูดเลยนะคำว่าตอแหลมันแบบ มันอาจจะไม่เรียบร้อยอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบเนาะทุกคนเนาะแต่แต่คุณแม่ก็แต่คุณแม่ลีน่าเขาก็ประมาณนี้นะฮะ